บนโซเชียลแชร์คำเตือนสำหรับผู้ใช้งานรถยนต์ว่าการขับรถลงเขาจะทำให้เบรกของรถยนต์เกิดการไหม้ได้ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์เรามาคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์การขับรถลงเขาจะทำให้เบรกของรถยนต์เกิดการไหม้ได้นี่จริงไหมครับ
อันนี้จริงครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังด้วยครับ
สาเหตุที่ทำให้เบรกไหม้เกิดจากอะไรเหรอครับ
อย่างแรกเลยแน่นอนคนขับเป็นคนทำให้ไหม้ครับ เพราะว่าคนขับมีการใช้เบรกมากเกินความสามารถในการที่จะทนความร้อนของตัวผ้าเบรก
แล้วการขับแบบไหนที่ทำให้เบรกไหม้ขณะลงเขาครับ
เวลาเราลงเขาถ้าเกิดเป็นเขาที่ชัน แล้วก็มีเส้นทางโค้งแล้วก็หักลงยาวๆเลยแบบนี้เนี่ยถ้าคนขับใช้ผ้าเบรกเยอะๆแตะกดแรงๆแล้วก็กดเบาๆโดยที่ผ้าเบรกเสียดสีอยู่ตลอดเวลาไม่มีเวลาได้ระบายความร้อนเนี่ยก็อาจจะเกินอุณหภูมิที่ผ้าเบรกสามารถรับได้เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เบรกไม่อยู่ความร้อนสูงเกิน limit ของตัวผ้าครับ
ก่อนที่จะเกิดเบรกไหม้จะมีสัญญาณเตือนแบบนี้
เวลาที่ผ้าเบรกเริ่มไหม้ตัวผ้าก็จะมีผิวเคลือบที่ไหม้ตัวจานเบรกก็จะมีรอยไหม้ติดเป็นสีออกสีเงาม่วงความฝืดระหว่างผ้าเบรกกับจานเบรกจะหายไปเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้อาการเบรกเนี่ยเบรกไม่อยู่นะครับเกิดความร้อนสูงเกิน limit ของตัวผ้าครับ
เมื่อเบรกไหม้แล้วควรทำยังไงครับ
เริ่มต้นโดยการหาทางที่จะชะลอความเร็วตัวรถเรายังมีเบรกมืออยู่ครับใช้แรงดึงแบบเบาๆเพราะว่าเบรกมือคือการล็อกล้อหลังแบบสนิทมันจะทำให้เกิดการปัดได้พวงมาลัยอยู่ในตำแหน่งทิศทางตรงจนความเร็วลดลงเราสามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งเกียร์ให้ต่ำสุดเท่าที่สามารถทำได้แล้วก็ค่อยๆใช้เบรกมือชะลอเพื่อหยุดรถแบบนั้นเนี่ยก็จะต้องใช้สติพอสมควรครับในการที่จะควบคุมรถ
หากเกิดเบรกไหม้ผู้เชี่ยวชาญไม่แนะนำให้สาดน้ำเข้าไปที่เบรกเพราะอาจทำให้เกิดอันตรายและความเสียหาย
อันนี้อันตรายมากนะครับถ้าเกิดขับจนร้อนสูงๆแล้วเอาน้ำไปสาดเนี่ยถ้าเกิดเป็นจานเบรกที่มีการซ้อร่องเจาะรูอาจจะเกิดการแตกร้าวได้เลยหรือจานเบรกที่มีระยะความหนาที่ต่ำกว่ามาตรฐานทำให้เบรกสั่นแล้วก็มีอาการจานคดเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นอันตรายครับไม่ควรทำครับ
รถยนต์ไฟฟ้าสามารถเกิดอาการเบรกไหม้ได้ด้วยไหมครับ
สำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยดูจะได้เปรียบนะครับเหตุผลเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันมีระบบ regenerative braking มันคือระบบที่เอามอเตอร์มาทำให้เกิดแรงหน่วงในการชะลอความเร็วของตัวรถเจ้าแรงต้านการหมุนนั้นคล้ายๆ engine brake เลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตั้งลงเขาตั้งให้มีค่า regen อยู่ในระดับสูงสุดมันก็จะช่วยชะลอความเร็วของตัวรถแล้วก็ได้ไฟฟ้าย้อนกลับมาให้ผู้ขับขี่ด้วย
ถึงแม้ว่าจะมีระบบช่วยแต่ก็ไม่ควรชะล่าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยรถไฟฟ้าถึงแม้ว่ามันจะสามารถตั้งการ regen การหน่วงชะลอความเร็วนี้เนี่ยคุณก็ยังต้องใช้ระบบเบรกกรณีถ้าเกิดเริ่มมีการลงด้วยความเร็วสูงมากเกินไป
การลงเขาที่ปลอดภัยควรทำยังไงล่ะครับ
ถ้าเกียร์อัตโนมัติสามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งเกียร์จากตัว D ดึงเกียร์ลงมาในตำแหน่งเกียร์ที่ต่ำกว่าเดิมได้ใช้การเบรกชะลอความเร็วก่อนที่จะมีการลดตำแหน่งเกียร์ทุกครั้งนะครับความเร็วที่เราจะใช้อยู่ในช่วงต่ำกว่า 35-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนที่จะเลื่อนตำแหน่งลงมา
แล้วเกียร์ธรรมดาล่ะครับ
ก็แบบเดียวกันครับก็คือต้องเบรกชะลอความเร็วจนความเร็วต่ำแล้วก็เลื่อนตำแหน่งมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราจะต้องใช้เปลี่ยนตำแหน่งเกียร์มาเพื่อที่จะอาศัย engine brake มาช่วยเนี่ยน่าจะต้องชันเยอะก็ชะลอความเร็วแล้วใส่เกียร์2นะครับก็จะดีที่สุดครับ
สุดท้ายผู้เชี่ยวชาญแนะนำวิธีการดูแลรักษาเบรกเพื่อให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ
ง่ายๆเลยเริ่มต้นการเลือกที่จะเปลี่ยนผ้าเบรกเราควรเลือกที่ต้องทนความร้อนไม่ต่ำกว่าที่รถเราใช้มาครับส่วนที่2ครับตัวน้ำมันเบรกจริงมีอายุการใช้งานนะครับประมาณ 20,000 กิโลถึง 30,000 กิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราขับรถ1ปีหรือไม่เกิน1ปีครึ่งควรจะต้องมีการเปลี่ยนครับ
ดังนั้นสรุปแล้วที่เขาแชร์กันว่าการขับรถลงเขาจะทำให้เบรกของรถยนต์เกิดการไหม้นี่เป็นยังไงครับ
สำหรับข้อนี้จริงนะครับแล้วก็ต้นเหตุหลักๆส่วนใหญ่เกิดจากตัวผู้ขับขี่แล้วก็การใช้งานการตรวจสอบตัวผ้าเบรกหรือการเปลี่ยนผ้าเบรกน้ำมันเบรกนะครับทั้ง2อันนี้เนี่ยก็สำคัญมากครับข้อนี้จริงครับควรระมัดระวังด้วยแล้วก็สามารถแชร์ต่อได้ครับ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินควรตั้งสติและประคองรถเข้าสู่จุดที่ปลอดภัยเพื่อลดอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับคุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลายร้อยตอนได้จาก playlist รวมเรื่องยานยนต์ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ คิดก่อนแชร์ ช่วยแก้ปัญหาข้อมูลที่บิดเบือนครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม